สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาอัพค่าศักยภาพนะครับให้กับเจ้ายมทูตนะครับผม หลังจากที่เปิดได้มานั้น เฟี้ยว เรามาเพิ่มความเฟี้ยวให้น้องกันดีกว่ากดเข้ามาเพิ่มศักยภาพครับผมณตอนนี้นะครับ ไอ ดี ของผมเนี่ยขยายไปถึง สองพันสามร้อยหกสิบสอง ครับผม อนาคตเนี่ยถ้าเราเล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆนะมันก็จะเปิดกาชาได้ตัวใหม่ๆเรื่อยๆทำแม็กไปเรื่อยๆยังไงยังไงเนี่ย ทุกคนนะครับจะตันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ครับผม ใกล้แล้ว อีกนิดหน่อยอีกร้อยกว่า <laughs> มาอัพศักยภาพกัน ยมทูตเนี่ยมันเป็นสายพลังนะครับ สำคัญที่สุดเลย อัพไปแล้วพลังชีวิต จะได้ถึกทนทานครับผม กดบวกไปเลย ตัวชนครับต้องเลือดเยอะไว้ก่อน บวกเข้าไป กดค้างได้นะ ฟีดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตันนะ ห้าร้อยเมตรลูกแก้วศักยภาพ ห้าร้อยทำห้าร้อยบวกเข้าไป เฟี้ยวฟ้าวพลังชีวิตเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม เหมือนเป็นการติดเกียร์ชิ้นเล็กๆน้อยๆให้น้องอ่ะน้องจะได้เก่งขึ้นนิดนึงครับผม ต่อไปยมทูตเนี่ยมันมีพลังโจมตีนะครับ กดไป จะได้โจมตีแรงๆมี skill โจมตีที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่างเงี้ย โจมตีแรงแน่นอน กดเลยครับพลังโจมตีบวกเข้าไป กดค้างมาครับลูกแก้วสีแดงนะครับผม ห้าร้อยลูก สวย กดไปครับ อัพค่าศักยภาพ เฟี้ยว เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อไป ตัวชนเนี่ยมันต้อง วิ่งทำทางได้เร็วๆหน่อย ช่องถัดไปผมจะอัพ ความเร็วการเคลื่อนที่ครับผม เอาละกดเข้าไปฮะ เพื่อนๆคนไหนที่แบบว่ามีลูกแก้วอยู่จำกัดนะครับลองอัพตามนี้ดู เลือด พลังโจมตีความเร็วการเคลื่อนที่หลักๆสามช่องนี้ก่อนนะครับเน้นๆเลยนะครับ อ่ะ บวกเข้าไปครับ ความเร็วการเคลื่อนที่ เพิ่มขึ้นมายี่สิบห้าครับผม วิ่งเร็วดีอยู่ ช่องถัดไปล่ะ มีพลังป้องกันครับ ต้านถอยกลับครับมาเอาต้านถอยกลับแล้วกันเผื่อมี skill ศัตรูบางตัวนะทำให้เราเด้งหลังเด้งหลังกลับมาอะไรอย่างนี้มันจะได้อึดถึกทนนิดนึง ต้านการถอยกลับครับผม ใครที่ขยายลูกแก้วศักยภาพได้เยอะๆก็สามารถอัพได้เยอะนะครับผม ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆครับ เอาละ และ ช่องสุดท้ายครับ ไว้อัพหลังสุดเลยพลังป้องกัน <laughs> ผมอัพหลังสุดเลย อัพเท่าที่ได้นะครับเพราะว่ายังขยายได้ไม่ถึงช่องสุดท้ายนี่ยังไม่ถึงห้าร้อยแน่นอน สามร้อยหกสิบสอง ขาดอีกหนึ่งร้อยสามสิบแปดครับผม มันจะต้องเห็นเลยนะ ไอ ดี เนี่ย ค่าศักยภาพ สองพันห้าร้อย ทุกช่องนะครับผม อ่าทุกตัวเลย สองพันห้าร้อย ทุกตัวเดี๋ยวเรียงตับเลย ช่องละห้าร้อย ห้าช่องแล้วก็ สองพันห้าร้อย ทุกตัวนะครับ ที่ว่าทุกตัวพาเพื่อนๆเข้ามาดูครับ ในกิลนะครับ หลังจากที่ผมเพิ่งอัพไปนะ เพื่อนๆดูตรงนี้ กระพริบ สองสามหกสอง ทุกตัวครับผม สุดยอด นี่คือนี่คือผลพลอยได้จากการที่ผมขยันฟาร์มนะครับเก็บลูกแก้วศักยภาพที่ stage หลักครับผม อนาคตต้องได้เห็นแน่ยี่สิบตัวตรงนี้นะครับ สองพันห้าร้อย ทุกตัว อนาคตอนาคตเดี๋ยวเจอกัน มา ออกมาลูก หลังจากที่อัพค่าศักยภาพให้กับ ให้กับยมทูตไปนะครับณตอนนี้พลังโจมตียมทูตเนี่ยสี่ล้านแปด เลือดร้อยล้านอ่า สุดยอดแน่นอนครับผมความเร็วการเคลื่อนที่ที่เราอัพมาเมื่อกี้นะครับเดิมเนี่ยมันหนึ่งร้อยสิบนะครับเราก็จะอัพเข้าไปบวกอีกยี่สิบห้าเป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้าเพิ่มความเร็วให้น้องนิดนึง เฟี้ยวฟ้าวแน่นอนถ้าได้ buff วิ่งนะ สนุกครับผม buff วิ่ง buff วิ่งนี่ก็จะได้จาก ไก่ทองครับ นี่นี่ เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเอาไว้ทีมเดียวกับท่านยมเลย ต่อไปฟิตครับก็มี buff เหมือนกัน เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วแบบแบบว่าวิ่งเร็วกว่าไก่ทองอีกนะอ่านี่ buff หนึ่งร้อยหกสิบเนี่ย สุดยอด ไก่ทอง buff แค่หนึ่งร้อยสามสิบเอง ติดตัวไหนก็เร็วเหมือนกัน ประมาณนี้ไปเดี๋ยวผมจะพา ท่านยมทูตนะครับ ไปเฟี้ยวฟ้าวโลดแล่นใน พี วี พี หน่อย น่าจะวิ่งได้ดีนะวิ่งทำทางได้ดีมา ทีมแรกที่เจอครับ เจอท่านยมเหมือนกันเลย ยมสีเดียวกันด้วย hyper นะครับผมไป ท่านยมเจอท่านยมหน่อย วิ่งลูกวิ่ง ติดวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับ <laughs> มันต้องวิ่งเร็วๆกว่านี้เออไปลูกไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะลูก อนาคตนะครับเดี๋ยวจะเอา อยากได้อนูบิสกลับลงมายืนคู่ ยมทูตอยู่นะ แต่ว่าเกียร์รถแร่สายพลังของผม มันไม่มีมันมีชิ้นเดียวนะผม ก็เลยได้ใส่ให้ท่านยมนะ เลยใส่ให้ได้ท่านยมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอเลย ถ้าเกิดว่ารูบี้นะแตะ เจ็ดพัน เมื่อไหร่ผมจะดอง เจ็ดพัน ตรงนี้ไว้กำไว้อย่าให้ขาด อย่าให้ลั่นด้วยเออ เพื่อที่จะไปเปิดคริสต์มาสครับผมผมเล็งไว้นะ อยากได้ประดับคริสต์มาสนะ อยากได้มากยังไม่มีสักชิ้นเดียวนะ ไอ ดี นี้ ไอ ดี หลักสายฟรีของผมนะครับผม ทีมแรกชนะไปแล้ว ท่านยมท่านยม เจอตัวบินครับไปสอยตัวบินกันนะ ลุยครับ มา ไก่ทองกับฟิตบัฟวิ่งให้ท่านยมหน่อยนะลูกไป ติดติดแล้วครับวิ่งแล้วครับ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว กดอมตะครับ วินวินโอเคเฮ้ยดันดีขึ้นนะ รู้สึกท่านยมผมจะอึดขึ้นนะเนี่ย อ่าขยับขึ้นมาสามนะครับไปกันต่อ เจอยมทูตอีกแล้วโอ้โหเกียร์สวยด้วย โอ้โหอยากได้ชิ้นนี้มากครับธนูครับผมแล้วก็ประดับคริสต์มาสนะครับ สองชิ้นนี้เห็นแล้วอยากได้จริงๆคริสต์มาสนี้เจอกันพี่อาร์ตจัดแน่ เจ็ดพัน บีนะครับ ลุย ยมเขากับยมเรา ไฟกันหน่อย บ๊อบวิ่งไว้ลูกยมไปแล้ววิ่งมาแล้วยม เอาเว้ย สู้เขาลูกพ่อ เอาละ โอ้ผมชอบนะตอนแบบว่ายมทูตวิ่งออกจากฐานนะครับมันมีบัฟบาเรียสมบูรณ์แบบนะครับเนี่ยโอ้ความสามารถอะ ความสามารถแบบกลมๆวิ่งออกมาแบบนี่ไงวิ่งออกมาละโอ้โหอย่างเท่ครับผมบาเรียสมบูรณ์แบบนะครับ อึดถึกทนข้ามไม่ตายแน่นอน บาเรียนี้จับแข็งไปครับ ลูกไฟอัดลงไปครับผม ช็อตนี้ก็วินไปเลย สวยงาม ไปกันต่อครับผม ลุยเลยแล้วกันนะครับ ไม่บิน โอเค ชึบชึบชึบ วิ่งมาแล้ว โอ้โห ครึ่งสนามเลยนะ เท่ดีอยู่ สู้เขาลูกสู้เขา งานเข้านะครับ ทีมนี้ตึงแท้ล่ะ สู้เขาลูกสู้เขา โอ้โห เจอทีมตึงครับ ทีมนี้ผมดันไม่ออกเลยฮะ ตึงมาก ตึงมาก โอ้โห สุดๆ สงสัยเกียร์จะแน่นนะครับผม ไม่เป็นไร ไปกันต่อ เก้าดาวแม็กเยอะว่ะ แต่มีตัวบินครับ ผมชอบสอยตัวบินซะด้วย ไป สอยตัวบินกัน หม้อบินนะครับ รอบนี้แม่มดทำยาเสน่ห์อุ้ยยมเหมือนกันเหรอเนี่ย ท่านยมเจอท่านยมหน่อย ยมเจอยมอะครับผม ยมเขาหรือยมเราใครจะเฟี้ยวกว่ากัน เอาแล้วไง เอา <laughs> ตึงแท้ล่ะ แถวนี้ตึงมาก โอ้โห ออกความ damage damage แบบว่าน้ำลงจากฟ้าสวยงามมากนะ โอ้โห เต็มคาราเบลครับผม อุ้ย นี่เรา กดมาเพื่อที่จะสอยหม้ออย่างเดียวเลยนะ แต่พื้นดินเราสู้เขาไม่ได้ครับผม โคตรตึงครับ พื้นดิน ทีมนี้ตึงมาก ไม่ไหวพัดไปก่อน เอาเว้ย ยังพอมีเวลาอยู่ พัดกับช็อตนี้จะเป็นยังไง หุ่นละหม้อบินมาเป็นฝูงครับผม หมากลุก หมากลุกสู้เขาลูก หมากลุกยันไว้ โอ้โห เกือบแตกครับผม โอ้ย เกือบแพ้ ตึงมากทีนี้ตึงจัดๆเลยครับขอส่องเกียร์พี่เขาหน่อยดิตึงขนาดนี้ อืม ต้านเหรอเนี่ยอย่างนี้น่าจะต้านร้อยหรือเปล่า ล็อกอย่างนี้ร้อยแน่นอนโอ้โหต้านโคตรโหดเลยครับ ผมได้หลบ skill ศูนย์นะเนี่ยล็อก แต่ต้านสุดจริงๆครับ อันนี้ต้านศูนย์ แต่ตึงตึง ไปลุยกันต่อรอบสุดท้ายครับผม เจอล็อกครับ โอ้เจอตัวบินอีกแล้วไปสอยบินกันต่อครับอลิสบิน ปึ๊บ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  สู้เขาเราวัยรุ่น เออป้อมสวย ป้อมสายฟรีปะเนี่ย เหมือนเราเลยนะป้อมสายฟรี เอาละ ตัวบินเขาบินไม่ถึงป้อมเราแน่นอนหมากลุกเราเก็บอยู่ครับผม โอเคเรียบร้อยฮะ ก็เก่งขึ้นอยู่นะสำหรับท่านยมทูตนะครับผม มาสามตึงๆนะครับ เดี๋ยวค่อยไต่ขึ้นมาสองเป็นลำดับถัดไป เล่นไปหกรอบนะครับเล่นไปหกรอบ แพ้รอบหนึ่ง ทีมนี้แพ้ครับ สุดจัดเลย โอ้ผมแพ้ทีมนี้ครับ เกียร์วิ่งเนี่ย โอ้ย อัปเกรดธาตุล็อกโอ้อย่างนี้ตึงจัดเลยฮะ ฟิชเชอร์อัปเกรดธาตุโอ้โห สุดจัดประหลัดบอก สุดจริงอนาคตอยากได้บ้างนะเกียร์วิ่งนี้ รอผมเวล แอล เก้าสิบเก้า ก่อนนะครับ ใกล้แล้วใกล้ แอล เก้าสิบเก้า แล้ว เก้าสิบแปดครับผมไปดูเปอร์เซ็นต์กันไหมไป ก่อนจากกันไปคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูเปอร์เซ็นต์กันสักนิดนึง มาช็อตนี้เลยกันนะครับ ด่านธาตุนะครับ ธารน้ำแข็งลื่นไหล หก ผมจะลุยด้วย ทีม พี ร้อยล่าสุดของผมนะครับ ใช้แค่ห้าตัวหน้า A ก็เพียงพอแล้ว ทำฟิต พี ร้อยเข้ามานะครับ นะปล่อยเลยครับมาถึงก็ auto เลยไม่ต้องใช้ item ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอลิเวอร์ทาเคมิจิริมูรุฟิตนะแล้วก็มิกุนะครับ ยิงแบบนิ่มเห็นไหม นี่แหละครับคือทีม พี ร้อย สุดแกร่งของผม สิ่งสำคัญที่สุดในเกมอ่ะมันก็คือทีม พี ร้อย นี่แหละ อ่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆอีก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แอล เก้าสิบเก้า หลังจากนั้นจะดองขนนกไปวิ่งบ้างนะอยากได้เกียร์วิ่งกับเขาบ้างไปอัปเกรดธาตุอะไรอย่างนี้ อัปเกรดธาตุแต่งมืดไปเลยเท่ดี โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย